เดี๋ยวนะออกผมขอออกตัวนิดนึงครับว่า จริงๆงานงานนี้มันเป็นงานที่ เหมือนกับว่าเป็นวิจัยอันหนึ่ง เนื่องจากว่าเวลา ผมเคยเคยหาเป็นคำถามของตัวเองว่าเวลาเราหาความเป็นไทยเนี่ยในงานกราฟิกเนี่ยเราจะ มีความสงสัยว่าเอ๊ะเวลาเราดูกราฟิกญี่ปุ่นทำไมมันชัดเจนอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เลยพอเข้าไปผมก็เลยเข้าไปศึกษาในปริญญาโทของของคณะมาณศิลป์ แล้วก็เลยจัดสัมมนาเรื่องตื่นเถิดกราฟิกไทยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมีมีบทวิจัยอันนี้มานะครับ เอ่ออันแรกสไลด์อันแรกอันนี้ผมจริงๆแล้ว ขอขอบอกล่วงหน้าเลยว่าขอเกินเวลาไปสักห้านาทีสิบนาทีขอเพราะว่า ผมจำจำ speed มันได้เพราะว่าผมเคยไปเอาอันนี้ไปเอ่อ อะไรไปเสนอเป็นผลงานวิจัยใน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 ผลงานวิชาการแล้วเขาให้สิบห้านาทีเหมือนกันเลยครับแต่ speed มันนรกมากแล้วก็คนฟังก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็ ผมผมเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็คือว่า อันนี้เป็นเป็นชุด present และเป็นชุดเดียวกับในเว็บไซต์ที่ผมที่ผมมีแต่มันเป็นชุด present ที่ผมจะต้องเป็นคน คนอธิบายไปด้วยนะครับ ถ้าใครถ้าใครไม่ได้ดูบรรยายก็ไปดูในเว็บไซต์อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ สไลด์แรกก็คือผมจะมีคำถามว่าเอกลักษณ์เลขณศิลป์ไทยเป็นยังไง เดี๋ยวอธิบายคำว่าเลขณศิลป์กับเลขศิลป์ที่สมาคมเลขศิลป์ใช้อยู่ด้วยเพราะเดี๋ยวก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงมันมันมีอยู่สองสองค่ายใหญ่ๆที่ใช้กันอยู่ ของศิลปากรก็บอกว่าก็มีอาจารย์มาโนช คงอนันต์บอกว่าคือคำว่าเลขณะก็คือการบันทึกขีดเขียนขูดเขียนอะไรเงี้ยเลขะก็จะเป็นเลขาใช่ไหมครับทางทางทางสถาปัตยกรรมเขาก็ตีความเป็นเลขาเลขศิลป์จริงๆอันเดียวกันอันนี้เดี๋ยวผมฝากเอาไว้ว่าจะใช้อะไรเพื่อไม่ให้การสับสนค่อยไปว่ากันอีกทีละกัน นะครับอันแรกก็จะเป็น ลายมือผมว่าณวันนี้เรายังหาลายมือหาความเอกลักษณ์ของเราไม่เจอเลยนะครับ ต่อครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์ตอนที่ผมจัดงานสัมมนาตื่นเถิดกราฟิกไทยก็จะมีเพื่อนปริญญาโทนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยก็ โดยไอเดียเนี่ยคือว่า เหมือนกับตอนที่สัมมนาผมเล่าประวัตินิดนึงเพราะว่าอันนี้มันก็คล้ายๆกับไอตอนที่ผมจัดสัมมนา ผมก็คิดว่า คนที่จะ รู้เรื่องไทย ผมก็จัดไว้ตอนเช้า ก็ผู้เชี่ยวชาญด้านไทยหมดเลยผมอาจารย์ณเนกอาจารย์จุลทัศน์อาจารย์ปัญญา คือทั้งศิลปินและก็นักวิชาการทั้งหมด แล้วพอตอนบ่ายก็จะเป็นนักออกแบบ graphic design ก็มีแบบซูเปอร์ไอดอลของไทยทั้งหมดก็อยู่ในที่นี้เยอะพอสมควร ก็เหมือนกับว่า ตอนเช้าผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ได้รู้เรื่อง graphic design ก็พูดเรื่องเอกลักษณ์ไทยล้วนๆ ส่วนตอนบ่ายนักออกแบบกราฟิกก็บอกว่าไม่ได้รู้เรื่อง เรื่องความเป็นไทยเลย แล้วพอสรุปสุดท้ายทุกคนก็บอกว่าไม่สามารถตัดสินได้ว่าอะไรไทย แล้วก็ เป็นคำถามยิงมาว่า เอ๊ะ น่าจะหาคนที่ทำวิจัยเรื่องนี้เพื่อที่ให้สองส่วนมันบรรจบกัน ผมก็เลยเอาโปรเจกต์นี้มาทำเป็นเป็นงานวิจัยต่อไปนะครับ ครับ ต่อครับ จำเป็นยังไงทำไมต้องออกแบบให้มีเอกลักษณ์ไทย จริงๆแล้วมันมันอาจจะไม่ ผมว่าเอาแค่ตอนนี้ทุกคนในห้องนี้ก็น่าจะรู้ว่าทำไมต้องออกแบบให้เอกลักษณ์ไทย เพราะว่าทุกทีที่มีการจัดกราฟิกหรือว่ามีคำถาม ทุกคนก็จะหาว่าไอเอกลักษณ์ไทยคืออะไรหรือพยายามหามันนะครับ เพราะว่าโดยโดนกดดันจากหลายส่วนด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างนึงคือว่า พอเวลา เราเราออกแบบเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่า เหมือนกับออกแบบแทบตาย เล่นเรื่องฟอร์มเล่นเรื่องอะไรต่างๆ มันก็จะไปซ้ำกับเมืองนอก ทางออกสุดท้ายที่จะเป็นเป็นเราจริงๆก็คือว่า พยายามหาตัวตนของเราให้เจอเพื่อที่ว่าเอาเอกลักษณ์ไทยออกมาไม่ซ้ำแน่ๆ เพราะนี่คือความเป็นตัวตนของเรา มันอาจจะไม่ใช่ข้าวที่กินและอิ่ม มันอาจจะเป็นศักดิ์ศรีที่เราจะต้องพยายามหาให้เจอ แล้วก็คงไว้มันเป็นผมว่ามันเป็นความภูมิใจเป็นความสวยงามของชีวิตนะครับ ครับ ต่อครับ เอ่อก็คือในในจุดประสงค์ของผมอันนี้มีอยู่สองข้อก็คือหนึ่งคือว่าสนับสนุนคืออันนี้เป็นหัวข้อบอกว่าเป็นหัวข้อที่จะบอกว่าการออกแบบเอกลักษณ์ศิลป์ ให้ไทยมีอะไรบ้าง ผมเลยแยกองค์ประกอบเป็นเป็นเป็นมีเป็นองค์ประกอบนะครับ เพื่อที่ว่าจะเป็นคู่มือในการออกแบบให้กับนักออกแบบ เพราะผมไม่ได้ฟันธงในนี้นะว่าอะไรไทยบ้าง แต่ผมจะบอกว่า เนี่ยมีอันเนี้ย ถ้ารู้แล้วก็ไปไปทำดำเนินการต่อเราจะได้ก้าวไปต่อได้นะครับ เอกลักษณ์ไทยคืออะไรก็เลยต้องกลับมาถามว่าเอกลักษณ์ไทยคืออะไรครับต่อครับ เลยต้องมาตีความกันใหม่ก่อนว่าเอกลักษณ์ไทยคืออะไรเอ่อเดี๋ยวนะผมผมกลับไปย้อนย้อนอีกนิดนึง เอ่อที่ผมบอกว่าผมเอาเอาคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับไทยมานะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะได้คำตอบ ปรากฏว่ามันผมไปกลับไปงานดูงานวิจัยมีสัมมนาอยู่งานหนึ่งปีสองห้าสองห้าหรือไงเนี่ย ก็จะมีการประชุมเรื่องเอกลักษณ์ไทย แล้วก็เอา ภาครัฐเอกชน กระทรวงวัฒนธรรม ทุกหน่วยงานบอกว่าคือทั้งประเทศเลยเพื่อที่มาประชุมเรื่องไทยอย่างเดียวนะครับแล้วก็เลยมีพูดกันว่าความหมายของเอกลักษณ์ไทยคืออะไร อะไรบ้างที่เป็นไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ถกกันทั้งวันถกกันหลายคือหลายหลายวันแล้วก็ เหมือนกับว่าได้บทสรุปมาบางส่วนผมก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วไอ้ที่เรารวมกันมาอยู่ประมาณ ห้าหก คนมันก็ไม่ถูกแล้วใช่ไหมฮะมันก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ก็เลยว่าผมก็เลยในเนื้อหาที่มีอันนั้น มันก็จะอยู่ในวิทยานิพนธ์ของผม นะครับ ก็มาดูที่ที่ความหมายก่อนเราจะได้ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันว่าไอ้แล้วอะไรเป็นบทที่ตัดสินก็ต้องมาดูความหมายว่ามันคืออะไรก็คือว่าคือแบบอย่างวัฒนธรรมและบรรทัดฐานความนึกคิดค่านิยมที่เห็นว่าดีว่างามร่วมกัน มีคุณลักษณะเฉพาะต้องเฉพาะด้วยนะครับสร้างเสริมและเปลี่ยนแปลงได้ ต้องมาผมอยากจะขีดคำเส้นใต้ว่าที่เห็นว่าดีว่างามร่วมกันนะเพราะว่ามันไม่สามารถเอกลักษณ์ไทยไม่สามารถสร้างได้ในช่วงข้ามคืนเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันต้องผ่านการเห็นชอบทุกคนแล้วว่าอันนี้ดีใช้บ่อย ทุกคนยอมรับนะครับ แล้วก็หรือ ถ้ามันไม่ดีก็ตัดออกไปถ้ามีก็ส่งเสริมเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ที่มันสามารถสร้างเสริมและเปลี่ยนแปลงได้แสดงว่า เอกลักษณ์ไทยต้องมีแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ดีก็จะเป็นคำว่าอัปลักษณ์ มันคำตรงข้ามกันนะครับ โอเคครับ ต่อครับ สินค้าอะไรที่ต้องมีออกแบบให้ให้เอกลักษณ์ไทยส่วนใหญ่พวกเราจะไม่ค่อยได้รับการเขาเรียกว่าอะไร ดีไซน์ ใน Product ที่เป็นไทยมากนักหรอกเพราะว่า ก็อาจจะโดยค่านิยมหลายอย่างผมว่าจริงๆแล้วทุกอย่างถ้ามันใส่ความเป็นไทยได้ไปนิดๆหน่อยๆผมว่าทุกคน สามารถใส่เข้าไปแอดได้ผมว่านะครับต่อครับ แล้วใครต้องออกแบบให้มีเอกลักษณ์ไทยผมว่านักกราฟิก ดีไซน์ทุกคนนะครับครับ ต่อครับ ต่อครับ อันนี้ผมเลยให้ดูชาร์ตนะครับ ในองค์ประกอบที่ผมจะวิจัยเนี่ยผมก็เลยมีวิจัยอยู่ก็คือว่าโอเคจะออกแบบเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างหลักการของ กราฟิกดีไซน์ประกอบด้วยสีตัวอักษรแล้วก็ภาพนะครับก็เลยกลับไปดูว่ามันมีสีไหมสีไทยมีไหม มีตัวอักษรไทยไหมมีแน่นอน ภาพที่มีเอกลักษณ์ไทย อันนี้ก็เป็นปัญหาว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับโทนสีไทยก็เลยในในข้างล่างมันก็เลยผมก็เลยแบ่งออกมาเป็นกลุ่มอีกว่าสีไทยที่แตกแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีอะไรบ้างตัวอักษรที่ใช้ในชาติในความมีบุคลิกของมันแล้วก็พอเป็นภาพภาพที่มีเอกลักษณ์ผมก็แบ่งแบ่งกลุ่มมาเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน นะครับแล้วในชาติมันก็จะมีอารมณ์กราฟิกของมัน ศาสนาก็มีอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เห็นเห็นภาพรวมเดี๋ยวผม จะ present ในแต่ละองค์ประกอบต่อไปนะครับองค์ประกอบก็คือ ต่อเลยครับ ก็กลับมาดูปรากฏว่าโทนสีไทยมีอยู่แล้วจริงในในจิตรกรรมไทย แล้วก็ในในที่ที่เราใช้มีชื่อเรียกเรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ ไปที่โทนสีไทยเลยครับ ครับ ก็เลยตั้งชื่อมาเป็น Thai Tone แล้วก็มาวิจัยจับระบบให้มันเป็นระบบของ ซี เอ็ม วาย เค และการใช้งานที่มันง่ายขึ้นนะครับ ต่อครับ แล้วก็มีการแยกวรรณสี จิตวิทยาการใช้สี หลักการวิทยาการใช้สี ต่อครับ ต่อครับ อันนี้อันนี้ในรายละเอียดขอไปดูในเว็บไซต์แล้วกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันจะเยอะ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็จะเทียบเป็น ซี เอ็ม วาย เค ให้แล้วมันมีชื่อเรียกที่มันผมว่ามันเท่มากนะครับ ว่าเช่นสีเลื่อมประภัสสร สีสีแดงเสน หงสบาท อะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันน่ารักดี แล้วมันก็มีชื่อเรียก แล้วมันก็ค่อยๆหายไป ปัจจุบันก็จะไม่ค่อยมีใครเรียกแล้วนอกจากพวกจิตรกรรมไทยเท่านั้นนะครับ ต่อครับ ต่อครับ แล้วก็มีมีกลุ่มสีแบ่งหมวดสีนะครับ มีใครรู้บ้างว่าสีเบญจรงค์ประกอบด้วยอะไร ผมก็จะมีแบ่งว่าเบญจรงค์ประกอบด้วยเหลืองประกอบด้วยหงเสนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สีฉับพรรณรังสีคือสีอะไร ฉับพรรณรังสีก็คือสีแสงนั่นเองนะครับ แล้วก็สีเลื่อมประภัสสร สีนพเก้า อันนี้คือพวกกลุ่มหมวดสีต่อครับ แล้วก็การผสมสีการข้ามสีต่อครับ
สเปกสีรามสูร ฉัพพรรณรังสี
ต่อครับ แล้วก็เลยเอามาจับเป็น Thai Tone ซะเลยนะครับ ถ้าถ้า
อืม
มีงบอาจจะต้องทำเป็นคู่มือคล้ายๆ
ทุกแบบ
แบบแข่งกับแพนโทนกันไปเลย แต่จริงๆแล้ว
แดง
ขอเกริ่นไว้นิดนึงว่า
อินทรศร
ความชัดเจนของสีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากมาก
สีอินทน
คือมันไม่อาจจะไม่ไม่เหมือนกับตัวหนังสือที่มันมันต่างกับชาวบ้าน มันอาจจะคล้ายๆกับเอ่อ earth tone นิดนึงก็ได้นะครับ แต่ก็คือมันจะแต่ผมว่ามันเวลาความภูมิใจในชาติที่ที่มันสัมผัสได้ว่ามันคือมันมันมันจะได้ได้อรรถรสในในคุณค่าของมันนะครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ แล้วก็จับมาเป็นกลุ่มสีนะครับ ต่อครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ในในในหมวดครับ ต่อครับ แล้วก็เอาจับมาเป็นกลุ่ม แล้วก็ให้ตัวยกตัวอย่าง เช่น หมู่สีเหลืองและทอง ต่อครับ หมู่สีเหลืองดินนะครับ ต่อครับ หมู่สีน้ำตาล สีอิฐนะครับ แล้วก็เอาตัวอย่างงานที่ที่เคยออกแบบมาแล้ว เอาไปประกอบ ต่อครับ หมู่สีแดงนะครับ ก็จะมีว่าในหมู่สีแดงประกอบด้วยอะไรมีจิตวิทยาการใช้สียังไง นะครับ แล้วก็มีชื่อเรียกอะไรยังไงต่อครับ หมู่สีชมพูธงชาติ ครับต่อครับ หมู่สีเสนสีส้ม ต่อครับ แต่ก็เป็นความบังเอิญอยู่อย่างหนึ่งว่าในสีไทยปรากฏว่าในพอไปวิเคราะห์ก็จะมีส่วนที่ใกล้เคียงก็ จากสมมติฐานที่บอกว่า เราไม่ต้องบอกว่าว่าว่าจะออกแบบยังไง คนไทยก็จะรู้ว่า ไออันเนี้ยมันน่าจะเป็นสีโทนไทยนะครับ มันก็เลยมีอะไรที่มันพ้องกันหลายอย่างที่ที่เคยออกแบบมาแล้ว หมู่สีครามต่อครับ อันนี้ไปได้เร็วๆเลย หมู่สีม่วงครับ หมู่สีเขียว หมู่สีขาวก็ไม่น่าเชื่อว่าไทยมีหมู่สีขาว แต่ไทย สีขาวไทยไม่ใช่ขาวจั๊วนะฮะ หมู่สีไทยจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีออกครีมครีมเป็นแบบว่า คือมันมันจะมีสีเป็นครีมหรือเทาอะไรเงี้ยนะครับ ต่อครับ หมู่สีดำ ต่อครับ แล้วก็เลยจับมากลุ่มสีใหม่สมมุติว่าเวลาการวิเคราะห์ผมคิดว่าการวิเคราะห์สมมุติว่าเขาเอา earth tone ก็คือเอาเอาโทนสีในกลุ่มนั้นเอามา มาวิเคราะห์แตกออกมาว่ามันคือสีอะไรบ้าง ผมก็เลยจับมาเช่นผมบอกว่าสีหมวดทศกัณฐ์ผมก็แตกมาจากทศกัณฐ์แต่เวลาการใช้ในหลักทฤษฎีสีมันต้องมีมีเปอร์เซ็นต์การใช้ด้วยถึงจะงดงามนะครับไม่ใช่บอกว่ามาห้าสิบ ห้าสิบนะครับก็เลยเอา แตกออกมาเป็นหมวดทศกัณฐ์โอเค ในในแท่นข้างบนสมมุติว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีสีทองมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น ห้า สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับก็จะแตกออกมาเป็นแต่ละหมวดแต่ละหมวดต่อเลยครับ ก็เป็นสีหนุมานสีสุครีพต่อเลยครับ ก็จะเป็นหมวดต่างๆต่อเลยครับ ผมผมเอายกตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบว่ายกมาเฉพาะหัวโขนนะครับแต่จริงๆแล้วผมผมว่าไปเอาเอ่อ เอาจิตรกรรมวัดพุทธไทยสวรรค์มาแล้วก็เอามานั่นมันก็อาจจะได้หมวดสีเพิ่มเพิ่มมาอีกหลายอันต่อครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ แล้วก็เลยชาร์ตทางซ้ายมือผมก็เลยให้เห็นว่า มันสามารถกลับสีได้เช่น จาก ทางทางด้านล่างสมมุติว่าโอเคเปอร์เซ็นต์ของสีสี เหลืองเยอะกลับสีให้มันน้อยลงมันก็จะได้หมวดเพิ่มขึ้นอีกนะครับนี่คือการแตกออกไปมันก็จะได้กลุ่มสีที่มันเพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็มีการยกตัวอย่างของการใช้ใช้ภาพใช้ตัวอักษรแล้วก็ใช้สีแล้วก็ออกมาเป็นโทนอย่างนี้มันก็เลยได้บุคลิกที่มันคือมันจะหม่นหม่นนิดนึงได้เอกลักษณ์ออกมาได้อารมณ์ออกมาต่อครับ ต่อเลยครับ ต่อครับ ต่อครับ แล้วก็เอามาจัดลองทำกราฟิกดูนะครับโอเคครับต่อครับ ขึ้นตัวอักษรตัวอักษรผมขอไปเร็วๆเพราะว่า พี่ปริญญาน่าจะรู้มากกว่าผมนะครับแต่แต่การวิเคราะห์ชุดนี้เป็นชุดที่ เอ่อเป็นชุดที่เอ่อเขาเรียกว่า ได้ได้จากไอตัวห้าตัว ห้าสิบตัวอักษรยุคสมัยอะไรนะที่ที่มีมีคนพูดไว้นะครับ อันนี้ไปเร็วๆได้เลยครับ ก็จะมีตัวอักษรจากยุคตะกั่วสู่ดิจิตอลครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ อันนี้ อันนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน เอามาที่ภาพเอกลักษณ์ไทยเลยแล้วกัน ครับ ก็ในเอกลักษณ์ไทย อันนี้เป็นปัญหาก็คือใช้เวลาเยอะที่สุดก็คือว่าเหมือนกับว่าเราเราจะหา object เนี่ย เวลาพอพูดแล้วหาสรุปไม่เจอว่าอะไรเอกลักษณ์ไทย ผมเลยใช้วิธีการของเอากราฟิกที่มีทั้งหมดในประเทศไทยตั้งแต่เก่ายุคเก่าตั้งแต่มีตัวอักษร เอามาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น ใน หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นในหนึ่งชิ้นก็จะมีเอกลักษณ์ไทยประมาณสักสองหรือสามหรือห้าอะไรเงี้ย มีอยู่ทั้งหมดเอกลักษณ์ไทยอยู่ประมาณ สามพัน ใน สามพัน ผมก็จะมาติ๊กเลยว่าเขาใช้อะไรบ้าง สรุปได้มาเป็น หกสิบสอง เอกลักษณ์ไทยนะครับ ต่อเลยครับ ก็คืออันดับแรกคือใช้เยอะที่สุดคือตัวอักษรไทย เร็วๆเลยครับ อันนี้ ลายไทย เครื่องแต่งกาย สถาปัตยกรรม ช้าง นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ ใบหน้า อันนี้ อันนี้คลิกไปเลยครับ ผมไม่ ไม่อ่านละ ต้องเร็วกว่านี้ครับ ไม่ทันละครับ แล้ว แล้วใน ใน ในหมวดของอันนี้เนี่ย ถ้ามีเวลานะครับ ผมก็จะแยกหมวดลงไปเป็น เป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ แยกไปอีก ต้องเร็วกว่านี้ เพราะว่ามี อันนี้ใน ในตัวกราฟิกนี่คือ นี่คือ เอ่อ ที่มันเป็นกราฟิกแล้วนะครับ บางทีอาจจะไป ไป ไปเป็นผลงานของคนอื่น แต่ผมคัดมาว่านี่คือ object ที่มันเป็นสิ่งพิมพ์อยู่แล้ว นะครับ เอ่อ ชาติศาสนาตรงนี้ตัดไปเลยแล้วกัน ผมออกแบบยังไงให้ไทยนะครับ ออกแบบยังไงให้ไทยก็มีบทสรุปมาเป็นข้ออยู่อย่างนี้ครับ ต่อครับ อันนี้คือบทสรุปที่ทุกคนลงความเห็นว่าเวลาสัมมนาหรือผมไปสามถามมาก็ได้ได้มาประมาณอย่างนี้ครับ ต่อครับ เช่นออกแบบให้แหลมนี้ พี่โรจน์เป็นคนตั้งสมมุติฐานขึ้นมาแล้วผมก็เลยหาภาพประกอบ อืม มันมีความเป็นไปได้ใหญ่หลายอย่าง คือมีเจดีย์มี การพนมมือ มี ดอกบัว มีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นยอดแหลม อันนี้สมมุติฐานนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อครับ ลวดลายปานีต มันเป็นความเชื่ออย่างว่าเวลาทำงานให้กับพุทธศาสนากับพระมหากษัตริย์ต้อง ต้องปานีตที่สุด ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องเวลาคนไทยทำทุกอย่างต้องคือ แม็กซิมัม ไทยไม่ใช่มินิมอลเด็ดขาดนะครับ ต่อครับ สีทองอันนี้ใช้กันเยอะมีสีทองกับสีแดงนะครับ ต่อครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสีทองกับสีแดงแดงเป็นสีที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นทิพย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ใช้ลายไทยอันนี้ไม่ต้องพูดเลยเพราะ ในจุดประสงค์ของผมในอันนี้ผมบอกว่า เอ้ยไปดูอันอื่นเถอะเพราะว่าเวลาบอกว่าออกแบบให้ไทยคนก็จะนึกถึงแต่ลายไทยนะครับต่อครับ ใช้ตัวอักษรไทยเลขไทยก็ใช้กันเยอะครับต่อครับ ย้อนยุคเฉยๆอันนี้ก็สมมุติฐานที่โลดเลย เพราะว่าก็คือถ้า ก็จะมีเป็นกลยุทธ์ที่สามารถใช้ใช้ได้ work มากเพราะว่าเอาของกราฟิกไทยเก่าๆมาหรือว่าย้อนๆหน่อยเนี่ยไทยแน่นอนครับต่อครับ สีสดสีสะท้อนแสงอันนี้เป็นอีกหมวดหนึ่งของหมวดพวกชาวบ้านหน่อยนะครับผมว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจและน่าจะทำเป็นหมวดหมู่ได้บางคนก็จะบอกว่าไอ้แล้วมันมันอาจจะไปซ้ำกับซิมบับเวซ้ำกับบราซิลหรือเปล่าสีสดเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ซ้ำนะฮะ มันมีหมวดของมันในการใช้เหมือนกันต่อครับโทนตะวันออกอันนี้ผมเรียก exotic คือมันจะออกเป็นทางทางคือมันจะ warm warm ถ้านึกถึงงานกราฟิกชุดนี้ก็คือการบินไทยอะไรพวกนี้ เบียร์สิงห์อะไรเงี้ยนะครับต่อครับ แล้วก็หลากหลากอารมณ์ถ้าถ้าเราบอกว่า พอดูงานกราฟิกของญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมันคือมันมีอารมณ์เดียวคือมินิมอลแต่ของเรานี่คือมันหลากอารมณ์จากกลุ่มกลุ่มที่ผมแบ่งออกมาเช่น ต่อครับ ชาติก็จะได้เรื่องของเล้าใจปลุกระดมผสมผสานภูมิใจในชาตินะครับก็เสนอแบบว่าความภูมิใจต่อครับ ต่อครับ ถ้าเป็นศาสนาก็จะให้อารมณ์เป็นขลังวิจิตรระยิบระยับบรรจงนะครับต่อครับ ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ก็ให้เรื่องความเทิดทูนนะครับเรื่องความผูกพันแล้วก็ความปราณีตวิจิตรแล้วก็เป็นศิลปะชั้นสูงนะครับต่อครับ แล้วก็ถ้าเป็นประชาชนจะให้อารมณ์สีสันสดใสจัดจ้านมีอารมณ์ขันอารมณ์ดีแล้วก็เชยเชยย้อนยุคอันนี้ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งต่อครับ เอ่อเอาจบแล้วครับใช้ยังไงสรุปสุดท้ายก็คือว่า มันเหมือนกับว่าในงานนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขที่เราไม่เหมือนกับประเทศอื่นก็โดยที่ว่าต่อเลยครับ มันเหมือนกับว่าในเอกลักษณ์ของมันเนี่ยแต่ละกลุ่มที่ผมแบ่งออกมาเนี่ยมันจะมีอารมณ์ที่แตกต่างกัน นะครับมีมีทางแยกที่แตกต่างกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือของเรา จะมีเงื่อนไขอยู่ว่ามันมีลักษณะของสูงของต่ำความเหมาะสมความพอดีแล้วก็เขาเรียกว่าเรื่องกาลเทศะที่เราไม่มีไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ที่ค่อนข้างแตกต่าง ครับก็ หมดประมาณนี้ยังไง ผมเปิดใน Facebook อยู่ในรายละเอียดก็ดูในนั้นแล้วก็มันมีใน มันชื่อ Thai Thai กราฟิกแล้วก็ถ้าเป็นในเว็บไซต์ก็จะมีผมมี นามบัตรเอาไว้ตรงเคาน์เตอร์นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปแล้วก็น่าจะเจอกันอีกหลายงานครับ ขอบคุณครับ